เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
ค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวตำบลกำแพงดินทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในสาระสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันค่ะ สำหรับหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องบทบาทหน้าที่พลเมืองไทยกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และแอปพลิเคชันของกกต.บทบาทหน้าที่พลเมืองไทยในการเลือกตั้งก็คือ การที่เราทุกคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ โดยศึกษาข้อมูลของผู้สมัคร และนโยบายอย่างรอบด้าน ลงคะแนนอย่างอิสระไม่มีการรับซื้อเสียง เพื่อเลือกผู้แทนที่ดี และเป็นการป้องกันการทุจริต การติดตามการทำงานของนักการเมืองหลังเลือกตั้ง รวมถึงการรณรงค์หรือเป็นอาสาสมัคร เพื่อสร้างการเลือกตั้งที่โปร่งใส เป็นธรรมตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งการไม่ใช้สิทธิ์ โดยไม่มีเหตุอันควร ท่านอาจเสียสิทธิ์บางประการได้ค่ะ บทบาทหน้าที่ก่อนการเลือกตั้ง หนึ่ง ศึกษาข้อมูล โดยตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ ศึกษาประวัติ นโยบาย และจุดยืนของผู้สมัคร สอง มีส่วนร่วม โดยเข้าร่วมรณรงค์ ฟังปราศรัย สนทนาเรื่องการเลือกตั้ง และให้ความรู้แก่ผู้อื่น สาม สอดส่อง โดยเฝ้าระวังพฤติกรรมทุจริต เช่นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง บทบาทหน้าที่ระหว่างการเลือกตั้ง หนึ่ง ใช้สิทธิ์ด้วยตนเอง คือการลงคะแนนเสียงอย่างอิสระตามหลักการเลือกตั้งโดยเสรีและลับ สอง ไม่รับอามิสสินจ้าง คือการไม่รับเงินหรือสิ่งตอบแทนจากการซื้อเสียง สาม เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ คือเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือเป็นอาสาสมัครในการช่วยเหลือ สี่ แจ้งเหตุผิดปกติ คือแจ้งคณะกรรมการเลือกตั้ง หากพบการทุจริตหรือสิ่งผิดปกติ บทบาทหน้าที่หลังการเลือกตั้ง หนึ่ง ติดตามผล คือตรวจสอบผลการเลือกตั้ง สอง ตรวจสอบนักการเมือง คือติดตามการทำงานของผู้แทนที่เลือกไป ว่าทำตามนโยบายหรือไม่ และดำเนินการถอดถอนหากพบการทำการทุจริต สาม มีส่วนร่วม คือเสนอความคิดเห็นในกระบวนการกฎหมาย หรือการแสดงประชามติ สิทธิและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้งคือการใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย เพื่อเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ในการบริหาร รัฐธรรมนูญกำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ แต่ก็มีสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ เช่น การลดหย่อนภาษีตามที่กฎหมายกำหนด และตัดสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ไปเลือกตั้งโดยไม่มีสาเหตุอันควร ค่ะ เรามาคุยกันต่อในเรื่องของแอปพลิเคชันของกกต.กันนะคะ แอปพลิเคชัน Smart Vote เป็นแอปพลิเคชันที่จัดทำขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการเข้าถึงข้อมูลการเลือกตั้งทุกรูปแบบ ทั้งการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งในท้องถิ่นและระดับชาติ ข้อมูลผู้สมัครและพรรคการเมือง ข่าวสาร กฎหมาย และข้อมูลประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ทั้งสส สว และการเลือกตั้งท้องถิ่น ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ฟรี ทั้งบน App Store และ Google Play ค่ะ ฟังก์ชันแรกของแอป Smart Vote คือฟังก์ชันการตรวจสอบสิทธิ์ ใช้สำหรับเช็ครายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้ง และลำดับที่ ฟังก์ชันที่ สอง ข้อมูลผู้สมัคร ใช้สำหรับดูข้อมูลผู้สมัคร สส ทั้งแบบแบ่งเขต และแบบบัญชีรายชื่อ และผู้บริหารท้องถิ่น รูปภาพ นโยบายพรรค ฟังก์ชันที่ สาม ข่าวสารและความรู้ ใช้ในการติดตามข่าวสารการเลือกตั้ง สส สว การออกเสียงประชามติ และวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง ฟังก์ชันที่ สี่ ฟังก์ชันการแจ้งเหตุ ใช้สำหรับการแจ้งเหตุที่ท่านไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ ฟังก์ชันที่ ห้า กฎหมาย ใช้ในการอ่านกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง อาทิเช่น รัฐธรรมนูญ พรบ หรือกฎของกกต ฟังก์ชันที่ หก ลงคะแนนก่อน คือข้อมูลการลงคะแนนก่อนการเลือกตั้ง และแบบฟอร์มลงทะเบียนออนไลน์ หัวข้อที่ สอง หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หลักฐานที่ใช้แสดงตนได้ก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งใช้ได้ทั้งบัตรที่ยังไม่หมดอายุ และบัตรที่หมดอายุแล้ว สอง เอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ ที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประชาชน เช่น ใบขับขี่ หนังสือเดินทาง บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ สาม หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ โดยการเปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐที่ถูกต้องตามกฎหมาย แสดงตนต่อหน้าเจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง อาทิเช่น บัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ หรือแอปไทยดี ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ หรือแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Origin บัตรคนพิการอิเล็กทรอนิกส์ หรือแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู ดี หัวข้อที่ สาม การมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้ง นั่นก็คือ การที่พลเมืองไทยเข้าร่วมกระบวนการทางการเมือง เพื่อเลือกผู้แทนหรือผู้ตัดสินใจในเรื่องสาธารณะ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง การติดตามข่าวสารการเมือง การตรวจสอบการทำงานของนักการเมือง การแสดงความคิดเห็น เสนอนโยบาย เข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้ง จนถึงการคัดค้านการทุจริต เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และนำไปสู่การปกครองที่ดีขึ้นได้ค่ะ รูปแบบการมีส่วนร่วม หนึ่ง การใช้สิทธิเลือกตั้ง คือการไปลงคะแนนเสียง ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น สอง การติดตามและตรวจสอบ สนใจข่าวสาร ติดตามการทำงานของนักการเมือง และตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้าน สาม การแสดงออกทางการเมือง เช่น การสนับสนุนนักการเมืองและพรรคที่ดี การคัดค้านนักการเมืองและนโยบายที่ไม่ดี การเสนอปัญหาให้หน่วยงานแก้ไข และการชุมนุมคัดค้านโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น สี่ การเข้าร่วมกระบวนการการเลือกตั้งโดยตรง เช่น เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กรรมการนับคะแนน หรือเป็นผู้แจ้งเบาะแสการทุจริตเลือกตั้ง ห้า การมีส่วนร่วมเชิงรุก เช่น การเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมาย ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ หรือการลงประชามติ เงื่อนไขสำคัญสู่การมีส่วนร่วมที่มีคุณภาพ คือ หนึ่ง ต้องมีอิสรภาพ การตัดสินใจต้องมาจากความสมัครใจ ไม่ถูกบังคับหรือซื้อเสียง สอง ต้องมีความเสมอภาค คือทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน คนละหนึ่งเสียง สาม ต้องมีความเข้าใจ ประชาชนต้องมีความรู้และมีข้อมูลที่เพียงพอที่จะตัดสินใจได้ สี่ ต้องมีความเป็นกลาง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยเที่ยงธรรม หัวข้อที่สี่ การตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง วันนี้ท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลที่เลือกตั้ง ที่บริเวณใกล้เคียงกับที่ท่านมีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือเพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ผ่านแอป Smart Vote และเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทย ท่านก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วค่ะ หัวข้อที่ห้า การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยท่านสามารถทำได้โดยวิธีการทำเป็นหนังสือ หรือการแจ้งผ่านระบบออนไลน์ การที่ท่านแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นั้น ต้องเป็นเหตุจำเป็นที่สมควร อาทิเช่น ติดกิจธุระจำเป็นในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วย เป็นผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ ทำให้เดินทางลำบาก การเดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ห่างจากสถานที่เลือกตั้งเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ได้รับคำสั่งราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่ หรือเหตุสุดวิสัยอื่นๆ ที่กกต.กำหนด ช่องทางการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่ง แจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์ ท่านสามารถแจ้งผ่านเว็บไซต์ สำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทย หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote สอง ทำเป็นหนังสือยื่นด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้บุคคลอื่น หรืออาจจะส่งผ่านทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ผ่านแบบฟอร์ม สถผท หนึ่งทับแปด ต่อนายอำเภอท้องถิ่นที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ระยะเวลาที่ต้องแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือภายใน เจ็ด วันก่อนการเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หัวข้อที่ หก หากท่านไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ท่านจะถูกตัดสิทธิ์อะไรบ้าง หากท่านไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยไม่มีเหตุอันควร และไม่ได้แจ้งเหตุล่วงหน้า ท่านอาจถูกจำกัดสิทธิ์ หก ประการ เป็นระยะเวลานานถึง สอง ปี หนึ่ง ถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกวุฒิสภา สอง ถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน สาม ถูกจำกัดสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สี่ ถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้า ถูกจำกัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่ง รองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษา หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หก ถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่ง เลขานุการประธานสภา ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภา และเลขานุการรองประธานสภา หัวข้อที่ เจ็ด การแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ช่องทางที่ท่านสามารถแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งมีดังนี้ หนึ่ง สายด่วนกกต หรือโทร หนึ่งสี่สี่สี่ สอง แอปพลิเคชันตาสับปะรด ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play สาม ศูนย์รับแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้ง สี่ สำนักงานกกต.ประจำจังหวัด ซึ่งท่านสามารถแจ้งได้ด้วยตนเองณสำนักงาน หรือผ่านทางเว็บไซต์ ห้า แจ้งเรื่องทางไปรษณีย์ โดยส่งเรื่องร้องเรียนไปยังสำนักงานกกต.ข้อมูลที่ใช้ในการแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้ง ประกอบไปด้วย รายละเอียดการกระทำการทุจริต เช่นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การแจกเงินหรือสิ่งของ ชื่อผู้กระทำความผิด สถานที่และวันเวลาที่เกิดเหตุ พร้อมแนบหลักฐานประกอบ ซึ่งอาจจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอ หรือคลิปเสียง ผู้แจ้งเบาะแสที่มีข้อมูลเป็นประโยชน์ มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของกกต.หรือคำสั่งของศาล การแจ้งเบาะแสการทุจริต ต้องไม่กลั่นแกล้ง หรือแจ้งให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ เพื่อให้การสืบสวนเป็นไปอย่างถูกต้องและเป็นธรรม หัวข้อที่ แปด ขั้นตอนการออกเสียง ลงคะแนนเสียง การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ขั้นตอนที่หนึ่ง ไปที่หน่วยเลือกตั้ง ตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในทะเบียนบ้าน ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบรายชื่อ และลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ประกาศไว้หน้าหน่วย ขั้นตอนที่สาม แสดงตนโดยการยื่นหลักฐาน เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งใช้ได้ทั้งบัตรที่ยังไม่หมดอายุ และบัตรที่หมดอายุแล้ว เอกสารราชการอื่นที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานภาพทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ขั้นตอนที่สี่ ลงลายมือชื่อ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ขั้นตอนที่ห้า รับบัตรเลือกตั้งสองใบ คือบัตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ขั้นตอนที่ หก เข้าคูหาลงคะแนน โดยทำเครื่องหมายกากบาทในช่องที่ต้องการ บัตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสามารถเลือกผู้สมัครได้หนึ่งคน บัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสามารถเลือกผู้สมัครได้หนึ่งคนในเขตนั้นๆ หรือกากบาทในช่องที่ไม่เลือกผู้สมัครใด กรณีที่ท่านไม่เลือกผู้สมัครใด ขั้นตอนสุดท้าย พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย และหย่อนบัตรลงหีบด้วยตนเอง เพียงเท่านี้ท่านก็ได้ทำหน้าที่พลเมืองไทยกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อย่าลืมนะคะ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ได้เลยค่ะ
เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาอบต และนายกอบต ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ เตรียมบัตรประชาชน ตรวจสอบสิทธิ์ เข้าคูหากากบาท เลือกสมาชิกสภาอบต และนายกอบต ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยในท้องถิ่น สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง